สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ ที่ Perfectcar นะคะ เราอยู่กันที่ถนนสุขุมวิท 105 ซอยลาซาน 87 นะคะ เต็นท์รถ Perfect นะคะ ตัวนี้คัดสรรรถดีๆ แล้วก็รถที่มีคุณภาพมาให้ลูกค้าดูทุกวันนะคะ วันนี้เบียร์ขออนุญาตนำ Toyota Fortuner นะคะ เข้ามารีวิวกันให้ดูนะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.4V นะ รถเป็นปี 2018 นะคะสำหรับรุ่นนี้กำลังแรงม้าของเขาอยู่ที่ 150 แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรเลย แล้วก็ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนค่ะ ด้านหน้าตัวนี้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟแบบ bi-beam นะคะ แล้วก็มีส่วนของไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้ค่ะ ครอบเป็นโครเมียมมาให้ให้รับกับกระจังหน้านั่นเอง เพราะว่าในส่วนของตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำเงานะ มีโลโก้ Toyota มาให้ด้วยออกแบบด้านหน้ามาได้ค่อนข้างที่จะดูสวยงามค่ะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างค่ะ ตัวนี้ด้านข้างนะจะเป็นล้อแม็กแบบ two-tone นะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะสำหรับตัวแม็กของเขาเป็นแม็กแท้มาจากโรงงานนะคะ ระบบเบรกเป็น ABS เสริมในเรื่องของระบบกระจายแรงเบรก EBD แล้วก็ระบบเสริมแรงเบรก BA ใส่เข้ามาให้ด้วย รวมไปถึงในส่วนของตัวระบบ TRC ป้องกันล้อล็อกฟรีเขาก็ใส่เข้ามาให้นะคะสำหรับคันนี้ VSC ใส่เข้ามาค่ะ ระบบควบคุมการทรงตัว และที่สำคัญตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อมครีบระบายความร้อนให้ด้วยนะคะ ด้านข้างกระจกมองข้างค่ะสีเดียวกับตัวรถตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะ บอกได้เลยว่าที่เพอร์เฟคคาร์ของเราไม่เก็บค่าสีนะ ออกสีไหนออกร้อยเดียวเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมีมาให้ค่ะ กระจกด้านล่างตัดสีดำ two-tone มาให้ค่ะสำหรับคันนี้ มือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับปุ่ม Smart Keyless ให้ด้วยสำหรับคันนี้ แล้วก็มีตัวกันรอยให้ด้วยค่ะ กระจกยังเป็นกระจกเดิมทุกอย่างนะ สติกเกอร์มอกตรงกระจกอะไรยังอยู่หมดค่ะสำหรับคันนี้ สภาพรถนี่ใหม่มากบอกได้เลยว่าปี 2018 ใครหาตัว 2.4V คันนี้เบียร์แนะนำเลยนะ ไม่ผิดหวังแน่ๆ แล้วก็เส้นสายโครเมียมตรงขอบประตูมีมาให้ค่ะด้านบนนะคะ ตัวนี้เดินเส้นสายโครเมียมมาให้ถึงด้านหลังเลย บันไดข้างเป็นสีดำค่ะ ตัดกับสีบรอนซ์มาให้ เป็น two-tone ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นลงได้สะดวกค่ะสำหรับตัวบันไดข้างของเขา ซุ้มล้อเล็กมีมาให้นะคะ เป็นซุ้มล้อมาจากโรงงานเลย ตัวนี้ขนาดประมาณ 3 นิ้วนะคะ มันทำให้ตัวด้านข้างของตัวรถเนี่ยมีมิติมากขึ้นนะคะ ด้านท้ายค่ะ ตัวนี้มีสปอยเลอร์หลังมาให้ แล้วก็พร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ค่ะ คิ้วท้าย Fortuner มีมาให้ค่ะ แล้วก็กล้องมองหลังที่ปัดน้ำฝนหลัง แล้วก็พร้อมด้วยระบบไล่ฝ้า ประตูตัวนี้นะคะ ยังใช้งานได้ปกติเป็นระบบเปิดปิดแบบไฟฟ้านะคะ ตัวโช้คอัพก็ยังดูนิ่มนวลอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะ ประตูท้ายนะคะ ฝาท้ายยังเดิมๆอยู่น็อตเดิมทุกอย่างนะคะ ฝาท้ายไม่เคยโดนถอดโดนขยับมานะสำหรับคันนี้ บอกได้เลยว่าลูกค้าออกไปสบายใจได้เลย เพราะว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน เราการันตีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะที่ Perfectcar ของเราไม่เอามาขายนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะพาเข้าไปดูในส่วนตัวห้องโดยสารบ้างว่าเขาจะให้ลูกเล่นอะไรมาบ้างค่ะ โอเคค่ะ เราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารของเขาบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบกุญแจรีโมทนะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้มีเป็นระบบ Push Start นะคะ มีปุ่ม Engine Start มาให้นะคะ เริ่มจากพวงมาลัยกันก่อนเลยค่ะ พวงมาลัยตัวนี้จะปรับได้ 4 ทิศทางนะคะ ขึ้นลงสูงต่ำแล้วก็เข้าออกได้นะ ตัวพวงมาลัยหุ้มหนังมาให้ตัดลายไม้มาให้นะคะทำให้เพิ่มในเรื่องของความหรูหรานั่นเองนะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ด้านซ้ายควบคุมในเรื่องของตัวเครื่องเสียง แล้วก็พวกมัลติมีเดียต่างๆ รวมไปถึงในส่วนของระบบสั่งงานด้วยเสียง T-Connect จาก Toyota เขาก็มีมาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้ ด้านขวาจะเป็นในส่วนของตัวควบคุมหน้าจอ MID นะคะ กดดูรอบวัดต่างๆ และที่สำคัญรถคันนี้บอกได้เลยว่า เลขไมล์อยู่ที่ 57,709 กิโลเมตรเองนะคะสำหรับคันนี้รถปี 2018 ถือว่าอัตราการใช้งานนี่น้อยมากๆสำหรับรถ 7 ที่นั่งคันนี้นะคะ ด้านขวานะคะ ตัวนี้ระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้ใส่เข้ามาให้นะคะ ด้านซ้ายระบบปัดน้ำฝนสามารถตั้งหน่วงความเร็วได้นะคะสำหรับคันนี้ ปุ่ม Paddle Shift มีมาให้ใต้พวงมาลัยค่ะสำหรับใครที่อยากจะขับขี่อารมณ์สปอร์ตทดเกียร์เองเนี่ยใช้ตัว Paddle Shift ก็ได้ หรือว่าจะทดเกียร์ที่หัวเกียร์ก็ได้นะคะสำหรับตัว Toyota Fortuner ค่ะ แผงคอนโซลคุมโทนมาให้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีช่อง cool box ใส่เข้ามาให้ด้วยสำหรับตัว Fortuner คันนี้ค่ะ สามารถแช่เครื่องดื่มได้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เย็นจัดนะ อุณหภูมิจะเย็นโดยประมาณนะคะ แผงคอนโซลหุ้มหนังให้ด้วยนะคะ ตัดกับสีโครเมียมให้เพื่อเพิ่มในเรื่องของการมีมิติในคอนโซลหน้านั่นเองนะคะ ตัวนี้หน้าจอวิทยุเป็นทัชสกรีนนะคะ รองรับในส่วนของตัว FM AM CD iPod USB AUX ได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของตัวระบบนำทาง Navigator ก็มีมาให้นะคะสำหรับคันนี้ แต่ว่าตัวนี้ SD card ของเราถูกถอดเก็บไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยว มีมือดีขโมยไปนะเราขออนุญาตรักษาแล้วก็เก็บไว้ให้คุณอย่างดีเลยแต่ว่าวันรับรถเนี่ยเราติดตั้งให้แน่นอนลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูระบบแอร์กันบ้างค่ะตัวนี้ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ มีระบบไล่ฝ้ามาให้แล้วก็พร้อมด้วยระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในก็ใส่เข้ามาให้ด้วยสำหรับตัวแอร์นะคะ ระบบเกียร์ค่ะเป็นเกียร์ออโต้มาในส่วนของตัวโหมดสปอร์ตให้สามารถ shift เกียร์ได้ที่หัวเกียร์แล้วก็ปุ่ม paddle shift นะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลเขาก็ใส่เข้ามาให้ค่ะสำหรับคันนี้แล้วก็ในส่วนของตัว Eco Mode ก็มีให้นะคะใครที่ชอบเร่งแซงก็ใช้ Power Mode ได้เลยตัวนี้จะทำหน้าที่เหมือนคันเร่งไฟฟ้านั่นเองนะคะ Airbag ตัวนี้มีมาให้ทั้งหมด 7 จุดนะคะเสริมในเรื่องของตัวหัวเข่าให้ด้วยในส่วนของตัว Airbag ของเขาค่ะเบาะนะคะตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคู่หน้าเลยสำหรับตัว Toyota Fortuner นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกระจกกันบ้างค่ะ ตัวนี้กระจกขึ้นลงแบบไฟฟ้าแบบสัมผัสเดียวทั้ง4บานเลยนะคะ แล้วก็ กระจกมองข้างค่ะปรับองศาต่างๆใช้ระบบไฟฟ้าพร้อมด้วยปรับพับก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะคะสำหรับตัว Fortuner เรียกได้ว่าออปชันก็ค่อนข้างที่จะให้มาเยอะอยู่เหมือนกัน ตัวกระจกค่ะตัวนี้ตัดลดแสงเองได้แต่ว่ายังเป็น manual อยู่ยังให้ระบบ manual มาอยู่นะคะสำหรับตัวนี้ ด้านหลังค่ะมีช่องต่อไฟ 12 โวลต์ให้แล้วก็มีน่าจะมีตัวปลั๊กอยู่ข้างหลังปะ เดี๋ยวให้ตากล้องพาไปดูนะคะตัวนี้มีตัวปลั๊กไว้ให้ด้วยข้างหลังด้วยนะคะแล้วก็ผู้โดยสารตอนกลางค่ะตัวนี้จะมีระบบ ISOFIX เข้ามาให้ด้วยสำหรับใครที่มีลูกเล็กๆเนี่ยสามารถยึดกับคาร์ซีทได้นะคะตัวนี้ระบบความปลอดภัยค่อนข้างที่จะให้มาเยอะอยู่ค่ะ ด้านในเนี่ยสภาพค่อนข้างที่จะยังดูใหม่มากๆเลยสำหรับตัวนี้เบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะออกอารมณ์ที่ดูสุขุมแล้วก็ดูสปอร์ตมากด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวแผงประตูค่ะแผงประตูเขาก็ยังบุหนังสีน้ำตาลมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟ ด้านล่างให้ด้วยเวลาที่เราเปิดประตูไปเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการมองเห็นด้านล่างด้วยเผื่อมีสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าอะไรออกมานะคะตัวนี้ก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะโอเคค่ะสภาพโดยรวมด้านในเนี่ยเรียกได้ว่าหรูหราแล้วก็น่าใช้มากๆออปชั่นสมรรถนะเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย Toyota ใส่เข้ามาให้เต็มเลยเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะตัวห้องเครื่องของเขาเดี๋ยวเบลพาไปดูค่ะ ถัดมา ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าห้องเครื่องไม่ได้แพ้สภาพสีภายนอกแล้วก็สภาพภายในห้องโดยสารเลยห้องเครื่องยังสะอาดแล้วก็ดูใหม่อยู่ค่ะสำหรับตัวนี้เรามาเริ่มกันจากด้านน็อตนะคะตัวนี้น็อตฝากระโปรงด้านในไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขยับเลยนะคะเหลี่ยมน็อตยังเหมือนเดิมแล้วก็สีน็อตยังไม่ถลอกนะคะสำหรับตัวนี้ ไล่กันมาจนถึงคานหน้าค่ะคานหน้าก็ยังเป็นคานเดิมมาจากโรงงานทุกจุดนะคะ รอย mark สียังอยู่นะ QC ที่แต้มไว้ก็ยังอยู่นะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ฝาครอบห้องเครื่องค่ะยังสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ตัวท่ออินเตอร์ก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะตัวนี้ยังนิ่มๆอยู่เลยแล้วก็ในส่วนของตัวแผ่นเพจค่ะตัวนี้ยังอยู่มอกยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ค่อนข้างดีค่ะสำหรับคันนี้แล้วก็รวมไปถึงฉนวนกันความร้อนด้านบนก็ยังสมบูรณ์แบบแล้วก็ไม่ได้มีรอยชำรุดหรือว่าฉีกขาดเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะสำรวจให้แล้วเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของราคากันบ้างค่ะว่าสภาพใหม่แบบนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ หลังจากที่เราได้ดูสภาพโดยรวมรอบคันแล้วนี่เดี๋ยวเบียร์สรุปราคาให้นะคะตัวนี้ย้ำอีกรอบนึงรถเป็นปี 2018 เป็นเครื่องยนต์ 2.4 เป็นตัว V เป็นตัวท็อปของขับ 2 นั่นเองนะคะระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันต่อเมตรเลยสำหรับคันนี้ ราคาค่ะราคาอยู่แค่ 1,147,000 บาทเลยเรียกได้ว่าไม่แพงเลยนะคะสำหรับวันนี้นะสภาพรถแบบนี้ราคาเท่านี้คุ้มมากๆค่ะและที่สำคัญนะโปรโมชั่นเรามีรองรับให้กับคุณค่ะใครที่อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมกับเราจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะคะสูงสุดเราเปิดจองได้ถึง 30,000 บาทเลยสำหรับคันนี้หรือที่สำคัญไปกว่านั้นนะใครที่ดูช่องทางออนไลน์แล้วก็จองออนไลน์เข้ามากับเรานะคะจองเท่าไหร่เราลดคืน10 เท่าเลยสูงสุดเราเปิดจองถึง 3,000 บาทเลยสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะใครที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถกับเราสามารถเดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท 105 ซอยลาซาล 87 นะคะโปรโมชั่นค่ะเริ่มต้นออกรถแค่100 เดียวฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการต่างๆเราไม่เก็บนะ แล้วก็ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าอีก1 ปีเต็มๆอีกด้วยที่สำคัญนะวันรับรถเรามีในส่วนของบริการล้างขัดเคลือบสีแล้วก็ตรวจเช็ครถ 29 รายการให้กับลูกค้าด้วยค่ะรับประกันสูงสุดถึง1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรเราก็มีให้อย่าลืมค่ะใครที่กำลังดูคลิปเบียร์อยู่รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะคุณจะไม่พลาดในส่วนของตัวรถที่เรานำมาอัปเดตให้ดูทุกวันรับรองว่า มีแต่คันสวยๆมีแต่คันที่เราคัดเกรดมาแน่นอนวันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ